สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมีรถกระบะราคาถูกมารีวิวให้ได้ชมกันต้องบอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนได้ไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะคะ มาพร้อมเครื่องเสียงจัดเต็มแล้วก็ได้รถเดิมทั้งคัน แต่จะเดิมและสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Isuzu D-Max เป็นตัว Hi-Lander ยกสูงโรงงานนะคะ ตัว Super Platinum เครื่อง 2.5 เป็นโฉมไฟข้าวหลามตัดนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลยนะคะสำหรับคันนี้ปี 2010 นะคะ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านใน สีบางเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ไม่มีกับสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวถังบางเดิมนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 20 ดำแดงนะคะ สภาพสวยเลย สภาพกิ๊บๆนะคะ รายละเอียดซุ้มล้อนะคะ ต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ไม่มีการแบบใช้งานหนักหรือว่าบรรทุกหนักนะคะ ดูแชสซีดำสนิทเลยนะคะ ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด นี่สภาพสวยนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีบันไดข้างให้ครบเลยนะคะ มีลายเส้นโครเมียมด้วยตัวนี้ แล้วก็กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัว ตัวครอบจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ ติดคิ้วกันสาดนะคะ ให้แล้วเรียบร้อยเลยตัวนี้ ในส่วนของตัวมือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูรายละเอียดภายในกัน สำหรับในส่วนของตัวภายในของ D-Max คันนี้จะเป็นภายในดำ นี่สภาพแบบสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวถังประตูกันนิดนึงให้ดูในส่วนของตัวตะเข็บด้านข้างนะคะ นี่ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดตัวรถตะเข็บด้านข้างเดิมๆเลยน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ ได้ไปอย่างที่บอกเลยว่าคุ้มต่อการใช้งานแน่นอน ราคาเปิดขายอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ กระจกนะคะเป็นระบบไฟฟ้า กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ ตัวซอกตะเข็บด้านหน้านะคะ นี่เหลี่ยมน็อตชัดเจน เม็ดอาร์คคมชัดไม่มีการขยับไม่มีการไข นี่ให้ดูน็อตนะคะ เหลี่ยมชัดเจนเลย ไม่มีการขยับไม่มีการไขประตูไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ มาร์คสีอยู่ครบ แล้วก็ด้านล่างไม่มีน้ำท่วมแน่นอนไม่มีสนิม สภาพแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานมีสครับเพจกันรอยให้ด้วยนะคะ ทางขึ้นลง นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยของคันนี้จะเป็นแบบสีก้านนะคะ พวงมาลัยสีดำ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 181,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ รถบ้านนะคะ กรณีซื้อสดนะไม่บวกแวตเพิ่มนะคะสำหรับ D-Max คันนี้ นี่คอนโซลสวยๆ ตัวจอนะคะ เป็นจอ Kenwood นะคะ ตัวนี้แบบทัชสกรีน ในส่วนของตัวแอร์เป็นระบบมือหมุนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เลย ตัวนี้เป็นตัว Preamp นะคะ อย่างที่บอกว่ามีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีด สภาพภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่า ปีประมาณนี้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ช้ำ นี่สภาพยังแบบสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนี่เลยนะคะ เครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะคะ ใครที่หารถกระบะพร้อมเครื่องเสียงคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ มี power amp ให้เรียบร้อย มี pre amp เรียบร้อยนะคะ สันกระดูกงู สภาพเดิมๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะคะ แล้วก็คมทุกเม็ดด้วยนะคะ ไม่มีการทำสีหรือว่าไร้ตัดต่อ สภาพแบบสวยสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครหาไว้ใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ได้แน่นอน สติกเกอร์อยู่ครบ นี่พี่ๆท่านไหนที่หาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำดูให้จบนะคะ เพราะว่าน้ำพาดูแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ สามารถดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ อันนี้ซอกเดิมตะเข็บเดิมเลย สีเทาดำด้วยนะคะ คันนี้พร้อมเครื่องเสียงจัดเต็มนะคะ คุ้มแน่นอน สามารถมาลองชมลองขับด้วยตัวเองได้นะคะ นี่เหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดนะคะ เป็นตัวแคปยกสูงโรงงาน ด้านท้ายมีกันชนให้พร้อมเลย สภาพกิ๊บๆนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านล่าง มียางอะไหล่ให้ครบ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ไม่มีการลุยหนัก นี่ไม่มีสนิมนะคะ หรือว่าดินแดง ไม่มีการลุยหนักมานะคะ อันนี้ช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานเลย สภาพแบบยังสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกระบะกันบ้าง เดี๋ยวดูในส่วนของตัวด้านขวาก่อนเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ครบนะคะ แล้วก็น็อตไม่มีการไข ไม่มีการขยับ เม็ดอาร์คกลมคมชัด ซอกเดิม ตะเข็บเดิมเลย นี่ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุม น็อตไม่ขยับ เม็ดอาร์คนะคะ นี่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บไม่มีการไล้ทำสี แม็กไลเนอร์นะคะ ก็มีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งาน แต่ไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักหรือว่าใช้งานหนัก นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ อย่างที่บอกว่าสีบางเดิมโรงงานนะคะ เป็นตัว Super Platinum นะคะ สภาพแบบสมบูรณ์มากๆ แชสซี2ด้านดำสนิทเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูซอกกระบะฝั่งซ้ายนะคะ นี่ให้พี่ๆได้เห็นเลย เม็ดอาร์คกลมคมชัด ไม่มีการไล้หรือว่าทำสีนะคะ อย่างที่น้ำแจ้งไปเมื่อต้นคลิปเลยว่าได้รถเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ แต่ฝากติดตามชมให้จบนะคะ แนะนำดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่องกันนะคะ เดี๋ยวน้ำพาพี่ๆไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขากันบ้าง ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลโรงงานนะคะ เป็นเครื่อง i-Tech 2.5 นะคะ เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะคะสำหรับคันนี้ฝาสีเงิน เดี๋ยวน้ำพาดูทีละจุดเลยมาเริ่มที่ฝากระโปรงน็อตชัดเจนนะคะ เหลี่ยมชัดเจนไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ อันนี้คือแบบสภาพเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฉนวนกันความร้อนยังใหม่ นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ ความคมเหลี่ยมช่องต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด อันนี้แบบรถสภาพเดิมๆจริงนะคะ เสน่ห์ของคันนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะคะ ตัวถังบางเดิม แก้มเดิม น็อตไม่ขยับ สภาพแบบสมบูรณ์ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ นี่ น็อตไม่ขยับเลย แล้วก็เม็ดอาร์คคมชัดนะคะ นี่ดูเม็ดอาร์ค อันนี้เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ เพราะต้องบอกก่อนเลยว่าเม็ดอาร์คเดิมกับเม็ดอาร์คทำนะคะ ยังไงก็แตกต่างแน่นอนนะคะ อันนี้หม้อน้ำเดิม mark สีอยู่ครบเลย ดูเครื่องยนต์นะคะ น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ mark สีชัดเจน เครื่องยนต์แห้งนะคะ ไม่มีน้ำมันแบบไหลเยิ้มเลย สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานอย่างที่บอกว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลนะคะ ก็สามารถดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ เพราะว่าน้ำพาดูหมดนะคะ อันนี้หม้อน้ำเดิม mark สีสติกเกอร์อยู่ครบด้านหน้า mark สีก็ชัดเจนน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับเลย คันนี้แบบได้รถเดิมๆน็อตไม่ขยับเลยนะคะ และที่สำคัญได้เครื่องเสียงอีกต่างหากนะคะ คุ้มแน่นอนราคา 359,000 บาท คุ้มแน่นอนนะคะอันนี้เพจเดิมโรงงาน นี่ซุ้มล้อต่างๆนะคะ สภาพแบบสมบูรณ์ ความคมเหลี่ยมช่องแก้มด้านซ้ายด้านขวาเดิมๆนะคะ ดูน็อตไม่ขยับเลย นี่ชัดเจน เม็ดอาร์คก็ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีปั๊มเบรก ABS แล้วนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลย เดิมๆจากโรงงานนะคะ ใครที่หาแบบรถกระบะเดิมๆแบบนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน นี่ระบบ EGR ใช้งานได้ปกตินะคะ mark สีตามจุดต่างๆ เหลี่ยมน็อตชัดเจนนะคะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ มาเช็คมาตรวจสอบด้วยตัวเองได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็โทรหาน้ำได้เลยนะคะ 0834626966 ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะ